เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ด นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านเลโพเด ตำบลแม่วะหลวง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ จัดตั้งขึ้นตามพระราชกระแสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
จะมาแนะนำ โรงเรียนที่คือบ้านเลโพเด
เพื่อให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่ทุรกันดารได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง
และ
อยู่ในความรับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในระดับปฐมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน หนึ่งร้อยสิบสอง คน เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอมีครูตชดสามนาย และครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ที่ผ่านมาได้ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนสามารถอ่านและเขียนภาษาไทยได้ มีพัฒนาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ จัดการสอนเสริมในรายวิชาที่นักเรียนไม่ถนัด หรือมีผลคะแนนต่ำ
เสียงดังขอเอียง
พัฒนาศักยภาพของครูในการเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆ เพื่อให้จัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมและดำเนินกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมห้องสมุด ส่งเสริมให้รู้จักค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมนิสัยรักการอ่าน และกิจกรรมสหกรณ์ ฝึกให้รู้จักการเรียนรู้และปฏิบัติงานจริงในรูปแบบร้านค้า การทำบัญชีสหกรณ์ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน พืชผัก ไม้ผล ปศุสัตว์และประมง ผลิตได้ไม่เพียงพอ แก้ไขโดยการขยายพื้นที่แปลงเกษตรเพิ่มแปลงปลูกถั่วมะแฮะหาพันธุ์ปลาและพันธุ์สัตว์เพิ่ม ขยายผลให้คำแนะนำผู้ปกครองในการทำการเกษตร ทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนนำผลผลิตที่ปลูกได้ผลผลิตมาแปรรูป เช่น กล้วย นำมาทำเป็นน้ำพริกกล้วย ขายในสหกรณ์โรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัลการประกวดแนวปฏิบัติที่ดี ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาที เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้พลตำรวจโทดอนปิ่นเฉลียว ประธานมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระรุ่น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เสด็จโรงเรียนตชดเพื่อทรงพระสุราย จัดสร้างโดยมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จะได้เสด็จพระราชดำเนินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้พลตำรวจโทอรรถกฤษ ธารีฉัตร ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด องค์ จากนั้นผู้แทนมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเข้ารับพระราชทานเหรียญพระส่วนที่เหลือ เพื่อนำไปมอบให้กับครูผู้สอนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป และในวาระนี้มูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์ได้จัดพิมพ์สมุดเพื่อแจกจ่ายให้กับนักเรียนในถิ่นทุรกันดารปกหน้าเป็นภาพวาดฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ได้พระราชทานมาเฉพาะในโอกาสเสด็จครบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ปกหลังเป็นลายพระราชหัตถ์ที่ได้พระราชทานแก่หน่วยงานในโอกาสต่างๆ ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาซอยอารี บัญชีมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเลขที่ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง เจ็ด เงินบริจาคสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ดับเบิลยู พี เอส เอฟ ดอท คอม จากนั้นทรงติดตามการดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน กามาผาโด ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน แปดสิบเอ็ด คน ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอ ครูตำรวจตระเวนชายแดนและบุคลากรรวม เก้า คน ครูใหญ่และครูตชดทั้งหมดเป็นศิษย์เก่า มีการจัดตั้งชมรมศิษย์เก่าของโรงเรียน ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สองร้อยสิบหก คน ทำให้โรงเรียนมีการพัฒนาในหลายๆด้าน ด้านการเรียนการสอนผลการประเมิน เอ็น ที วิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทย สูงกว่าระดับประเทศ ผลการประเมิน โอเน็ต วิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ นักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาครบทุกคน ห้องเรียนวิทยาศาสตร์มีการสาธิตโครงงานวิทยาศาสตร์ การทำสบู่กระดาษสมุนไพรของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องอัตราส่วน และประโยชน์ของพืชสมุนไพรในท้องถิ่น กิจกรรมสหกรณ์สอนให้เรียนรู้ระบบสหกรณ์ การทำบัญชีรายรับรายจ่าย มีสมาชิกกลุ่มแม่บ้านทอผ้า สอนทอผ้าลายพื้นเมืองภูมิปัญญาท้องถิ่นของชนเผ่าปกาเกยอ ให้กับนักเรียนหญิงได้ผลิตสินค้าหลักอาทิกระเป๋าใส่ขวดน้ำ ถุงผ้า และผ้าคลุมไหล่ ส่งจำหน่ายยังร้านภูฟ้า สร้างรายได้เสริมให้กับสมาชิก โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ สนับสนุนโรงเรือนเมล็ดพันธุ์ผัก รวมถึงการปลูกพืชผักเมืองหนาว โรงเรียนต้องการอาคารบ้านพักสำหรับนักเรียนจากบ้านป่าสักที่อยู่ห่างออกไป เจ็ด กิโลเมตร จำนวน ยี่สิบเอ็ด คน การเดินทางยากลำบาก โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน